สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับร้าน 99 เจริญทรัพย์เกษตรนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะ ตัวเครื่องสูบน้ำแบบพกพา 4 จังหวะค่ะ ตัวขนาดนะคะก็ตัวนี้จะเป็นตัว 1 นิ้วนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว 1.5 นิ้วค่ะ HONDA GX 50 นะคะ เครื่องยนต์ ขนาดนะคะ 50 cc ค่ะ หรือ 2 แรงม้านะคะ ปริมาณการดูดน้ำนะคะ ก็จะอยู่ที่ 150 ลิตรต่อ 1 นาที และ 200 ลิตรต่อ 1 นาทีค่ะ น้ำหนักตัวเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 11 กิโลนะคะ ส่งน้ำได้ไกลถึง 100 เมตรนะคะ แนวราบนะคะ เครื่องยนต์นะคะมีความมาตรฐานนะคะ แล้วก็มีความทนทานสูงค่ะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 ลิตรถึง 1.5 ลิตรต่อ 1 ชั่วโมงค่ะ ถือว่าเป็นเครื่องสูบน้ำที่ มีน้ำหนักที่เบานะคะ แล้วก็มีมาตรฐาน สูงนะคะ เหมาะกับผู้หญิงหรือผู้สูงวัยค่ะ สามารถยกตัวเครื่องได้สบายค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะคะที่มากับตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่กรองขยะนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ เขาให้มานะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น ข้อต่อนะคะ ทางดูดน้ำเข้าออกค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเข็มขัดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกยางและคู่มือการใช้งานค่ะ ค่ะต่อไปนะคะฝนก็จะมาสาธิตนะคะ การ ติดตั้งอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือตัวน้ำมัน Honda นะคะ แบบ 4 จังหวะค่ะ จะเป็นรุ่นไหนก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ แล้วก็ตัวค้อนแล้วก็เทปพันเกลียวค่ะ แล้วก็สายดูดน้ำ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาเติมน้ำมันเครื่องนะคะ เติมน้ำมันเครื่องนะคะ จะต้องเติมประมาณ 130 ซีซีนะคะ ตัวช่องเติมน้ำมันเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 130 ซีซีนะคะ หรือไม่เกินข้อเกลียวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำมันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการต่อข้อต่อทางดูดน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นลูกยางนะคะเราก็ ใส่ลงไปในตัวข้อต่อนะคะแต่ก่อนที่เราจะสวมลงไปนะคะต้องพันตัวเทปพันเกลียวก่อนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาใช้ตัวคอนะคะ ต่อลงไปนะคะเพื่อว่าให้มันแน่นกว่าเดิมหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา สวมตัวเข็มขัดเข้าไปก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็เราก็จะมาขันนะคะให้แน่นนะคะ ค่ะต่อไปนะคะให้ลูกค้านะคะสังเกตตรงตัวลูกยางนะคะให้เราปั๊มไปนะคะให้เต็มนะคะแล้วก็ กดตัวโชคขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเติมน้ำใส่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกับการสาธิตตัวเครื่อง HONDA GX 50 นะคะ ทั้งตัว 1 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัว 1.5 นิ้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเครื่องนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ของร้านนะคะ หรือเพจ Facebook ของร้านนะคะ หรือทางไลน์ร้านก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ